แสง เจ้าจะปล่อยให้มันลอยนวลหรือ หนานแสงพึมพำกับตัวเอง เขานั่งอยู่อย่างนั้นคนเดียว จวบจนใกล้เที่ยงคืน หนานแสงลุกขึ้นจากแคร่ไม้ แล้วเดินออกไปยืนริมถนนที่ทอดตัวยาวไปสุดซอย มองเห็นวัดหนองผำอยู่ลิบๆ ท่ามกลางแสงวับแวมของหิ่งห้อย จะไปดีไหม จะพึ่งหมอผี หรือจะพึ่งพระดี หนานแสงยกมือพนมหลวมๆ พลางหลับตา แต่เห็นภาพแม่ที่ร้องไห้ก็ผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน เกินกว่าจะละวาง แต่ก่อนที่เขาจะเดินถึงป่าช้า และมีร่างหนึ่งในจีวรสีหม่นก็ปรากฏขึ้นตรงทางเดินข้างหน้า พร้อมรอยยิ้มอันอ่อนโยนของหลวงพ่อบุญตัน เจ้าอาวาสวัดหนองผำ โยมกำลังเดือดร้อนใช่ไหม น้ำเสียงของท่านสะกิดใจหนานแสงเป็นอย่างมาก จนหนานแสงเผลอก้มกราบโดยไม่รู้ตัว ท่านรู้ความคิดผมได้อย่างไร ว่ากระผมอยากได้ความยุติธรรมให้แม่ขอรับ เสียงของหนานแสงสั่นเครือ ดวงตาแดงช้ำจากการอดนอน และน้ำตาที่หลั่งไม่หยุด หลวงพ่อบุญตันพยักหน้าช้าๆอย่างเห็นใจ อาตมาเข้าใจ แต่หนทางของความยุติธรรมนั้นไม่ได้มีเพียงทางเดียว อาจารย์ขวัญที่โยมจะไปหานั่น เคยเป็นลูกศิษย์อาตมาเอง แต่เขาเลือกทางผิด หลงในอำนาจและความแค้น จนวิชาได้ย้อนเข้าตัว อย่าไปหาเขาเลย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของหนานแสงเริ่มสะท้านไหว โยม เขาเป็นอาจารย์ของไอ้เดช ถ้าโยมไปหาเขา โยมจะกลายเป็นเหยื่อ ไม่ใช่ผู้ล้างแค้น แต่หลวงพ่อ แล้วผมจะทำยังไง แม่ผมแทบจะขาดใจตายอยู่แล้ว หลวงพ่อมองนิ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า อาตมาไม่ห้ามโยมจะเลือกทางไหน แต่จำไว้นะลูกเอ๋ย ทุกการแลกย่อมมีราคาที่ต้องชำระ แม้ความยุติธรรมจากฟ้าก็ไม่อาจได้มาด้วยเลือด เอางี้ก่อนจะเริ่มสิ่งใด ตามอาตมาเข้าไปในโบสถ์ก่อนนะโยม หลังจากนั้นต่อมา ภายในโบสถ์นั้น หลวงพ่อบุญตันท่านย่อตัวลงนั่งหน้าพระประธาน แต่ทว่าหลังจากที่ท่านเอื้อมมือไปหยิบของบางอย่างลงมาวางบนพานเบื้องหน้าของท่าน คือตลับขี้ผึ้งไม้สีดำ คร่ำคร่าเก่าแก่จนเห็นรอยแตกเป็นเส้นสาย เหมือนเส้นทางกรรมของคนทั้งหลาย